สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนู ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราศีธนูของเราเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ ราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ทีนี้มาดูกัน ชาวราศีธนู การงานการเงินและในเรื่องของความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนธันวาคม เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ คนที่เกิดเดือนนี้เราสุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงเนอะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ Happy Birthday นะคะ ราศีธนู มา โอ้ มาดูกัน การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ General reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่เพิ่งเคยเข้ามาชมคลิปเราเป็นครั้งแรกเรารบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนทำคลิปให้กับเราที่เป็นคนอ่านไพ่ให้นะคะ มาดูกัน ราศีธนู ลัคนาธนูเราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดราศีและลัคนาเลยนะคะ ใบแรก ว้าว Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของเด็กดาบเนาะ คนที่มีอายุน้อยกว่าเรา คนนี้เขาอาจจะมีลักษณะเขาเรียกว่าค่อนข้างดื้อ ดื้อดึง ดึงดัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนที่หวาดระแวง คิดอะไรก็กลัวว่า กลัว กำลังกลัวว่าคนอื่นจะมาเอาเปรียบ กำลังกลัวว่าเราจะเสียเปรียบคนอื่น เขาเป็นคนที่แบบดื้อๆหน่อย ไม่ค่อยฟังใคร ดื้อรั้นน่ะ เป็นคนดื้อรั้นเนาะ หรือไม่ก็ตัวคุณเองน่ะตอนนี้อาจจะมีลักษณะแบบนั้น คือไม่ค่อยฟังใคร เป็นเด็กถือดาบเนาะ อืม มันหมายถึงลักษณะของ เอ่อ ดาบมันก็เป็นอุปสรรคปัญหาอย่างหนึ่งเนาะ หรือไม่ก็คุณเองอ่ะ กำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารเนี้ยมันจะเหมือนแบบทำให้เรารับรู้รับทราบถึงในสิ่งที่กำลังจะเกิดปัญหากับตัวเราขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อการงานการเงินและในเรื่องของความรักคนเกิดราศีธนูลัคนาธนู เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ว้าว Four of Cup Four of Cup เป็นลักษณะของ อืม การเบื่อเซ็ง ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากรับรู้อะไร มีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ ไพ่ถ้วย ถ้วยมันเป็นลักษณะเหมือนแบบความรักความสัมพันธ์ด้วยเนอะ มีคนมามอบความรักให้ แต่คุณก็ยังไม่อยากสนใจ คุณยังเฉยๆอยู่ ยังอยู่นิ่ง ยังอยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้ความคิด อยากมีสมาธิ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ เอ่อ ปลีกวิเวกไป ไปนั่งสมาธิไปคิดอะไรอยู่กับตนเองให้แบบเหมือนเป็นการตกผลึกในความคิดของตนเองอะ อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ ยังไม่อยากจะยุ่งกับใครอะไรประมาณนั้นนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ มาดูกันต่อการงานการเงินและในเรื่องของความรักอะไรพลิกออกมา อืม Queen of Swords Queen of Swords ถ้าเป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง คนตรง เป็นคนซื่อตรง ทำอะไรทำจริง ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จจากความ จากการที่คุณเป็นคนตัดสินใจอะไรแล้ว คุณจะลงมือทำ คุณเป็นคนชัดเจนเนาะ อ่า ไพ่ ไพ่ดาบเนี่ย หมายถึงอุปสรรคและปัญหาที่คุณผ่านพบมาเนี่ย ถึงมันจะยาก ถึงมันช่วงนี้มันอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา ไพ่ดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหาเนาะ ปัญหาอาจจะเยอะ ปัญหาอาจจะมาก แต่ว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ให้ใช้ความเข้มแข็ง ความเที่ยงตรงของตนเองเนี่ย ในการตัดสินใจในทุกเรื่อง ทุกๆปัญหาเนี่ย แล้วมันจะเกิดเป็นผลดี อืม เขา เขาบอกว่า ถ้า ถ้าใครที่มีกิจการการค้าเป็นของตนเอง งานของคุณจะประสบความสำเร็จเนาะ คุณจะเจริญก้าวหน้า ผ่านพ้นปัญหาในทุกปัญหาไปได้นะคะ มาดูกันต่อการงานการเงินและในเรื่องของความรักคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนู โอ้ Seven of Cups Seven of Cups มันจะเป็นในลักษณะของคนที่คิดหวัง มุ่งหวังเอาไว้ มีเรื่องให้คิดในหัวเยอะแยะมากมาย คิดอยากได้โน่น อยากได้นี่ อยากได้ของสวยงาม อยากได้สิ่งดีๆ อยากได้บ้าน อยากได้รถ มีสิ่งที่แบบเขาคิดเอาไว้ในหัวเยอะแยะมากมาย มันเป็นเรื่องของการใช้กฎของแรงดึงดูดก็ได้เนาะ ใช้จิตสัมผัส ใช้เรียก ใช้เรียกว่าเขาเรียกว่าใช้ อ่า ใช้ความคิดในการจินตนาภาพอะ กฎของแรงดึงดูดนั่นแหละ คือเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ อยากมี ให้คุณคิดใน คิดถึงแต่ในสิ่งที่ดีๆ เช่น อยากมีรถ ให้มโนภาพไปเลยว่า รถคันนี้ สีนี้ แบบนี้ เป็นของฉัน ฉันมีโอกาสได้ขับขี่มันไปท่องเที่ยว ไปเดินทาง คือให้เราคิดเอาไว้ว่าเราได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับรถแบบในสิ่งที่คุณแบบต้องการอยากได้แล้ว แล้วเขาเรียกว่าสมองของคุณน่ะ จะนำพาไปให้คุณแบบประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากได้ อันนี้เรายกเป็น ยกเป็นตัวอย่างเนาะ หรือมีใครบางคน อ่า เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องงานศิลปะ ทำงานวิชาชีพ ออกแบบ งานศิลปะ งานที่เกี่ยวกับการคิดสร้างสรรค์เนี่ย คุณจะทำมันได้ดี คุณจะเป็นคนที่มีความคิด มีจินตนาการในในเรื่องนี้ได้ดี เป็นลักษณะของ เอ่อ ความคิดออกแบบเนี้ย คุณจะทำได้ดีกว่าคนอื่นน่ะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีความคิดอะไรโลดแล่น คิด คิดเรื่องงาน คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงินน่ะ อ่า ไพ่ Seven of Cups มันเป็นลักษณะของการขออธิษฐานด้วยนะ มันเป็นลักษณะของการอยากได้อะไรให้อธิษฐานให้ขอ อืม The Fool The Fool เป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ การออกเดินทาง การได้ผจญภัย มันเหมือนแบบคุณมีความคิดเอาไว้นานแล้ว อยากไปเที่ยวตรงนั้น อยากไปอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้คุณกำลังจะได้ไปแล้ว กำ <laughs> กำลังจะได้ไปเริ่มต้นในสิ่ง เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณอยากทำ เหมือนมีใครบางคนแบบว่า อาจจะคิดเอาไว้แบบว่ามีอยากได้ อยากทำงานโครงการนี้ อยากทำเรื่องนั้น อยากทำเรื่องนี้ อยากทำค้าขาย อยากทำกิจการอะไรแบบนี้เนี่ย ตอนนี้คุณกำลังจะได้เริ่ม ได้เริ่มทำโครงการนั้นๆที่คุณคิดเอาไว้แล้ว หรือมีใครบางคนอาจจะเริ่มงานใหม่ ไปสมัครงานใหม่ งานใหม่มันก็ต้องมีการแบบทดลองงานใช่ไหมเนี่ย มีใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของขั้นตอนของการทดลองงาน เนี่ย The Fool เนาะ มันเป็นลักษณะของคนที่ชอบผจญภัย ชอบเดินทาง หรือไม่ก็ตัวคุณเองอะ ช่วงนี้อาจจะแบบเดินทางเยอะๆ เดินเป็นช่วงลักษณะของชีพจรลงเท้าอะ เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปทำงาน เดินทางออกจากบ้าน แต่เนี่ยเขาเป็นลักษณะของการแบบออกไปศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้อะเนาะ มาดูกันต่อนะคะ The Temperance The Temperance เป็นลักษณะไพ่ประจำราศีธนูด้วยนะคะ เขาเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะของการเดินทาง มีใครบางคนอาจจะเนี่ยกำลังจะเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางน้ำหรือเดินทางไปท่องเที่ยวเนาะ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนย้ายตำแหน่ง ย้ายบ้าน ย้ายสถานที่ ย้ายที่อยู่เนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นลักษณะของการให้คุณได้มีสติมีสมาธิ เขาอยากให้คุณแบบว่าปรับสมดุลในความคิดและในเรื่องของการกระทำด้วย ปรับ ปรับให้มันแบบนิ่งมั่นคง ให้มันแบบว่ามีสมาธิมากขึ้นน่ะ เนี่ย The Temperance ใน ในรูปเนาะ ในรูปนี้เขาจะเป็นเหมือนลักษณะคนที่เทน้ำไปมา หรือไม่อีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าอยากให้คุณมีสติมีสมาธินั่งสมาธิบ้าง แล้วก็ลองกรวดน้ำเนี่ย สมาธิของคุณแบบจะนิ่งขึ้นจะดีขึ้น แล้วก็แบบทำอะไรก็จะมีสติเนาะ จะแบบตัดสินใจได้ ได้ ได้รอบคอบมากขึ้นน่ะเนาะ มาดูกันต่อ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ เนี่ยใครที่เซ็งรอเบื่อ เบื่ออยู่เนี่ยนะ The Temperance เขาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันหมายถึงรักเก่าหวนคืนก็ได้เนาะ รัก ที่มันเคยผ่านพ้นไปแล้ว รักในอดีตเนี่ย เขากำลังจะหวนกลับเข้ามา มีเกณฑ์ที่กำลังแบบรักเก่าจะหวนคืนมานะคะ ในบางคนนะ มาดูกันต่อ โอ้ เก้าไม้ เก้าไม้เป็นลักษณะของการคิดมาก คิดวิตกกังวล คิดเยอะ คิดเรื่องปัญหา ไพ่ดาบมันเป็นลักษณะของปัญหาและอุปสรรคเนาะ อืม มัน การที่คุณคิดเยอะ คิดมาก แล้วยังหาทางออกไม่เจอเนี่ย มันทำให้คุณนอนไม่หลับ แบบว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนน่ะ พอไม่ค่อยได้พักผ่อนเนี่ย เขาเรียกว่านอนไม่เป็นเวลาเนี่ย ร่างกายของคุณน่ะมันก็จะ ถดถอยเสื่อม แล้วก็เหมือนแบบว่าภูมิคุ้มกันต่ำ แล้วมันก็ทำให้มีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายนะคะ ตกตำแหน่งปัญหาด้วยเนาะ เก้าดาบนะ เก้าดาบ คิดมากคิดเยอะ คิดวิตกกังวล นอนไม่หลับ เนาะ โอ้ ว้าว ถ้าคุณ Eight of Pentacles เนาะ ถ้าคุณกำลังคิดมากเรื่องเงินไม่ต้องกลัว เงินก้อนกำลังจะเข้ามาหาคุณ โชคลาภ เงินทอง เงินก้อนใหญ่ เงินที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย ที่คุณคิดมโนเอาไว้อยากได้อยากมี เงินกำลังจะเข้ามา มีใครบางคนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ ถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใหญ่ เนี่ย มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามา มันเป็นเหมือนลักษณะของของขวัญที่แบบจักรวาลยื่นมาให้คุณน่ะ จากสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานขอเอาไว้ มีใครบางคนขอเรื่องเงิน เงินกำลังจะเข้ามานะ หรือมีใครบางคนขอเรื่องงาน การเริ่มต้น การทำงาน การ มันเป็นเหมือนลักษณะของการเริ่มต้นคิดทำอะไรใหม่ๆ เนี่ย โครงการใหม่ๆ ที่คุณคิด ที่คุณอยากทำ อยากมีเนี่ย คุณกำลังจะได้ คุณกำลังจะ จะ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เงินครั้งนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก คนเกิดราศีธนู ลัคนาธนู ช่วงเดือนธันวาคม เดือนเกิดของคุณด้วยเนาะ ขอให้คุณได้เงินก้อนใหญ่อย่างที่ใจปรารถนานะคะ ให้สำเร็จทุกๆอย่าง อย่างที่หวังตั้งใจไว้เนาะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของการหยุดรอพัก เงินที่คุณอยากได้เนี่ย ตอนนี้มันกำลังรออยู่ กำลังจะเข้ามานั่นแหละ เป็นเงินก้อน เหมือนมีใครบางคนอาจจะกำลังรอเงินตกเบิก เงินโบนัส เงินปันผล หรือไม่ก็ เอ่อ มีใครบางคนที่แบบทำงานไปแล้ว ลงทุนลงแรงไปแล้ว เนี่ย อย่างในไพ่เนี่ยเขาเป็นเหมือนคนที่ปลูกต้นไม้ไปแล้ว แล้วกำลังรอที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการทำที่คุณลง ลง ลงแรงปลูกต้นไม้ไปแล้วอ่ะ คุณกำลังรอดูอยู่ว่าผลกำไรเนี่ยจะได้สักประมาณเท่าไหร่ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าช่วงปลายปีนี้เราว่าน่าจะเป็นรอโบนัสมากกว่า มีใครบางคนอาจจะรอเงินตกเบิก รอเงินโบนัสที่มันเป็นเงินก้อนนะ เงินก้อนใหญ่ด้วยนะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะเนี่ย มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินและความรัก ราศีธนู ลัคนาธนู ประจำเดือนธันวาคมอีกใบหนึ่งนะ โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ออกมาแล้วนะ แต่เราเห็นว่า เอ้ย มัน มันเป็นการสลับลงไปแบบ สลับลงไปแบบเนี้ย เราก็เลยไม่เอา เราก็เลย เราก็เลยสลับไพ่ใหม่เนี่ย ไพ่แปด แปดถ้วย แปดถ้วยเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะเดินทาง เดินทางออกจากจุดเดิม ออกจากเรื่องเดิม ถ้าไม่ได้เดินทางก็อาจจะเป็นความคิดของคุณก็ได้ คือมีใครบางคนที่แบบผิดหวัง เศร้าใจ เสียใจกับเรื่องเดิมๆ รักครั้งเก่าที่มันไม่สมหวังเนี่ย คุณกำลังจะหันหลังแล้วก็เดินออกไปจากตรงนั้นแล้ว เนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางอย่างมากเลยนะเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่ไกลบ้าน ห่างไกลจากครอบครัว ห่างไกลจากคนรัก คือตอนเนี้ยใจของคุณน่ะไม่อยู่แล้ว ใจคุณอยากจะเดินไปข้างหน้าแล้ว ไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันจะขรุขระ ทุรกันดารยังไงก็แล้วแต่ แต่คุณอยากไปและอยากออกไปสู่โลกกว้าง อยากออกไปผจญภัย ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ อืม ไม่อยากอยู่ที่เดิมแล้ว มันเป็นลักษณะของการทิ้งที่เดิม ทิ้งของเดิม ของที่มันแบบทำให้เราผิดหวังเสียใจ ทิ้งมันแล้วก็ออกเดินทางไปข้างหน้าเนาะ มันเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางเนี่ย คุณมีเกณฑ์เดินทางสามใบแล้วเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง อาจจะเป็นไปในเรื่องของงาน ไปในเรื่องของท่องเที่ยวก็ได้ หรือไปศึกษาปฏิบัติสมาธิอย่างที่คุณอยากทำ คืออยากอยู่นิ่งๆ อยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียวเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเนาะ น่าจะไปในเรื่องของทางธรรม เพราะว่าอันนี้เขาบอกให้คุณแบบ มันเป็นลักษณะของการกรวดน้ำด้วยนะ ทำบุญแล้วให้กรวดน้ำนะคะ ตอนนี้อาจจะคิดมาก มีเรื่องให้วิตกกังวล แต่อีกไม่นานสิ่งดีๆ เรื่องดีๆที่คุณคิดไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามา เงินก้อนใหญ่จะเข้ามา และทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ปัญหาและอุปสรรคมันจะคลี่คลายขึ้นเนาะ โอเคนะคะ ราศีธนู ลัคนาธนู เราอ่านให้ประมาณนี้ เราอยากบอกว่าช่องเรามันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ปุ่มกดแตงเนี่ย กดปุ่มแตงอยู่ข้างล่างเป็นปุ่มขอบคุณเนาะ เผื่อมีใครบางคนอยากจะขอบคุณ ช่อง Magic Tarot by Kitty ก็สามารถไปกดตรงนั้นได้ มันเหมือนเป็นการโอนเงินเข้ามาเพื่อช่วยสนับสนุนช่องอะนะคะ เงินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านไพ่เปิดให้ลูกดวงทำนายดวงทุกๆครั้ง หรือมีคนช่วยสนับสนุนมาเนี่ย เราแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ หรือไม่ก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไปซื้อไพ่สำรับใหม่ เพื่อเอามาเปิดแล้วก็ทำนายให้ทุกๆคนที่ได้ผ่านเข้ามาพบเจอกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ